ต้องพยายามคัดกรองโซนคือเวลาผมส่งใน Telegram เนี่ย ที่ผมส่งน้อยเพราะอะไรเพราะว่าโอกาส ชนะมันจะสูงกว่าถ้าเกิดผมส่งมากมากมากกว่านั้นก็แพ้ด้วยนะครับอันนี้คือความเป็นจริง แล้วคราวนี้การที่ผมส่งมากเกินไปเนี่ยมันก็จะมีแบบ คนอีกประเภทหนึ่งนะฮะอีกประเภทหนึ่งที่เขาจ้องจะตามเราโดยที่เขาไม่ได้นึกคำนึงถึงความเสี่ยงใดๆอะไรทั้งสิ้นเลย คือเขาจะเอาเงินจากตรงนั้นมาตรงนี้มาเพื่อที่จะจ้องที่จะตามออเดอร์ที่เกิดขึ้นที่ผมส่งไปนะฮะ ตรงนั้น ซึ่ง โอเคล่ะมันจะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าออเดอร์ผิดพลาดไปแล้วมันเกิดความสูญเสียเกิดความเสียหายอะไรที่มันมากเกินไปแล้ว มันเกิดผลเสียกับคนที่เขาตามของเราเนี่ยนั่นแหละครับมันคือต้นเหตุมันเกิดมาจากผมนะฮะเพราะฉะนั้นผมเลยต้องระวัง มากๆนะครับในการทำแบบนี้นะฮะ โอเคมันเป็น sig มันเป็นเหมือน sig แหละถ้าไม่บอกว่า sig มันก็ sig นะแต่ว่าจริงๆมันก็คือแผนเทรดของผมที่ผมเทรดจริงนะครับผมแค่เอาแผนเทรดของตัวเองเอามาให้ทุกคนดูนะครับในส่วนที่ว่า คนจะตามหรือไม่ตามนั้นผมไม่รู้นะฮะ แต่ถ้าตามแล้วมันเกิดการสูญเสียที่เยอะมหาศาลอะไรแบบเนี้ยแล้วผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นมานะฮะ มันก็หนักอยู่นะครับหนักอยู่ตรงที่ว่า เขาเอาเงินจากค่าเทอมลูกเอาเงินจากค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถมา เงินยืมจากเพื่อนบ้านมาอะไรแบบนี้ยืมภรรยามายืมแม่ยืมพ่อยืมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาลงกับออเดอร์เราแล้วพอออเดอร์เราแพ้อะไรเงี้ยเขาก็มาเล่าให้ฟังแต่เขาจะบอกว่า จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์นะครับแต่ผมแค่มา เล่าให้ฟังเฉยๆพอคนฟังแล้วมันก็รู้สึกแบบ นะ ก็มี stun บ้างนะฮะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับผมซะโดยตรงนะครับแต่ว่าต้นเหตุมันเกิดมาจากผมนะฮะ มันก็มีคิดบ้างนะครับแต่ผมไม่จำเป็นต้องไปคิดนะครับแต่มันห้ามไม่ได้นะฮะ สุดท้ายเหลือแค่ mindset เลยทุกอย่างได้หมดงงกับตัวเองอยู่ครับผม mindset เราก็เมื่อกี้พี่ยังติดเรื่องของการเลือกใช้ระบบอยู่นะครับพอพี่เจอบางอย่างปุ๊บพอเราระหว่างทางเนี่ยเราจะเจอปัญหาเรื่อยๆพอเราตัดปัญหาออกได้ทีละเรื่องทีละเรื่องออกไป ขออย่างเดียวคือเราต้องตามระบบเราอย่านอกแผนเราอย่าทำตามใจเราอย่าทำตามใจตัวเองเราต้องทำตามระบบทำตามเงื่อนไขเสมอ คราวนี้พอเราทำตามอย่างเคร่งครัดเนี่ยเราจะเริ่มเจอข้อเสียเจอข้อผิดพลาดเราจะตัดปัญหาออกไปทีละอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ จนปัญหาที่มันมีปัญหากับระบบเราครับออกไปจนหมดแล้วเราเหลือเราระบบเราจะเหลือระบบเราเพียวๆนั่นแหละครับ มันจะถึงวันนั้นปุ๊บเราก็จะเทรดได้อย่าง สบายใจมากขึ้นครับผม ก็คือเริ่มถึงทางรอดแล้วถ้าเราไปถึงจุดนั้นนะคัดปัญหาออกไปทีละเรื่องละเรื่องก่อนนะครับ mindset เราจะดีได้ก็คือต้องเริ่มที่ทำตามเงื่อนไขมีความรู้ระบบเทรดระบบอะไรก็ได้ระบบหนึ่งหยิบขึ้นมานะครับหยิบระบบนั้นขึ้นมาแล้วก็ทำตามมันอย่างเคร่งครัด เก็บสถิติเก็บผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น พอเราเก็บสถิติได้แล้วเรารู้ค่าสถิติมันแล้วรู้ว่าผลลัพธ์มันโอเคมันใช้ได้ มันสามารถทำกำไรได้มัน win rate 50ขึ้นไปอะไรประมาณนี้แล้ว RR มันคุ้มค่า โอเคตรงนั้นพอเราได้ตรงนั้นแล้วเสร็จแล้วเราที่เหลือเราก็แค่ทำตามแผน ตอน forward test ไปเรื่อยนะครับ อืม เราก็จะมี mindset ที่ดีโดยอัตโนมัตินะถ้าเราทำตามมันได้อย่างมีวินัยนะแบบเป๊ะๆเลยแต่เราจะชอบเอาความคิดเข้าไปรวมกับระบบ อันนี้เลยมันปัญหามันเลยเกิดนะครับ สงสัยต้องนัดอ๋อใช่อืมครับผมนัดก็ได้ครับบางทีอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่า ที่เราเป็นอยู่อ่ะบางทีเราจับจุดปัญหาไม่ถูกครับผมแต่เวลาเรามาคุยกันเนี้ย ผมได้มีการแบบสอบถามเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้าใจเองว่าพี่ติดปัญหาอะไรนะฮะเราก็ค่อยมาคุยกันบางทีปัญหาเราไม่ได้เจอตั้งแต่แรกนะเรามาเจอตอนเราคุยกันนะบางคนแบบไม่มีเรื่องคุยเลยแต่ผมขอให้เรามาคุยกันก่อนถ้ายังติดปัญหาถ้ายังไม่ success เรามาคุยกันก่อนเดี๋ยวเรื่องคุยนะมันจะเกิดขึ้นเอง ประมาณนี้ฮะ